ต้าขออะไร ฮะ ขออะไรอีก โอ้ย ขอได้ทุกวันเลย น่ะ จะอ้อนกินอะไรอีกวันนี้ ฮะ จะอ้อนกินอะไรอีกอาริต้าคนสวย จะอ้อนกินอะไรคะ ฮะ จะเอาอะไร ฮะ จะเอาอะไรอีก ฮะ ขออะไร ขอขนม อ้อนขอขนมอีกแล้ว อ้อนขอขนมทุกวันเลย นะ <laughs> โอ้ โหย ดูเล็บ หิวขนมเหรอ อาริต้าหิวขนม หิวข้าว หิวข้าวหรือหิวขนม ฮะ ฮะ <laughs>